เปิดโพสต์ล่าสุด พ่ออุ้ม ลักขณาหลังลูกเป็นแบบนี้หลายวันก่อนประกาศเลิก กลายเป็นข่าวเศร้าวงการบันเทิงเมื่อนักแสดงดังนางร้ายตัวแม่อย่างอุ้ม ลักขณานั้น ก็ได้ประกาศเลิกฟ้าผ่าแยกทางพ่อของลูก บอลกฤษณะ หลังก่อนหน้านี้สามีได้ออกมายอมรับผิด ทรยศต่อภรรยาและครอบครัว โดยครั้งนี้อุ้ม ลักขณาก็ได้เปลี่ยนรอยสักที่สักชื่อคู่กัน โดยสักทับเป็นรูปน้ำทะเลเพื่อเริ่มต้นใหม่ และล่าสุดทางด้านของพ่ออุ้ม ลักขณานั้น ก็ทนไม่ไหวเคลื่อนไหวโพสต์แล้ว หลังลูกร้องไห้หลายวัน ก่อนประกาศเลิกบอลกฤษณะ โดยคุณพ่อได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขอพื้นที่ตรงนี้ส่งกำลังใจให้ลูกสาวอันเป็นที่รัก นับจากวันนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เหมือนเกิดใหม่อีกครั้งนะลูก ร้องไห้มาหลายวันร้องให้พอ หยุดร้องเดินหน้าต่อ ยิ้มสู้กับทุกอย่าง มี เอฟ ซี มีเพื่อนๆคนรู้จัก อยากส่งกำลังใจให้อุ้มเยอะแยะ สิ่งสำคัญห้ามโทษตัวเอง ครอบครัวจะเป็นกำแพงให้อุ้มพิงยามอุ้มจะล้ม เพื่อนๆจะเป็นมือที่ดึงอุ้มไม่ให้ล้ม ห้ามคิดว่าไม่เหลือใคร หลังกำแพงยังมีกัลยาณมิตรที่ดีอีกมากมาย ที่จะผลักดันอุ้มให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ลูกสาวป๊าเก่งอยู่แล้วนะ คิดถึงตอนเด็กเวลาล้ม ป๊าจะดึงมืออุ้ม และลูบหัวบอกว่า ไม่เป็นไรนะ ไม่เจ็บนะ เช่นกันนะตอนนี้ ไม่เป็นไรนะ รักลูกนะ หลังจากนั้น อุ้ม ลักขณาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ไม่มีป๊ามาอุ้มจะพังแค่ไหน รักป๊ามาที่สุดนะ อุตส่าห์คิดว่าจะหมดห่วงลูกแล้ว กลับไปเป็นห่วงเพิ่มหลานอีกคนนะอากง